ใครอยากได้เก๋งสภาพสวยๆนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาท ได้เก๋ง Altis ปี สองพันสิบแปด นะคะ ออกได้ทุกอาชีพและที่สำคัญ สาม วันลูกค้าสามารถรับรถขับกลับบ้านได้เลยนะคะ ไปดูรายละเอียดในคลิปเลยค่ะ เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋านะคะ กับช่องเรื่องของเก๋งนะคะ ซึ่งจะมีแค่เรื่องราว story เก๋งคุณภาพดีคุณภาพเดิมเท่านั้นนะคะ น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะขอเอาใจ เอฟ ซี คนไหนที่กำลังตามหารถมือสองนะคะ คุณภาพดีเกรด A นะคะ แล้วเป็นรถนะคะ ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำไม่เคยไฟไหม้นะคะ วันนี้จ๊ะจ๋านำมาเสิร์ฟแล้วนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานนะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis นะคะ เป็นรถปีโฉม สองพันสิบแปด นะคะ เอาใจสาวกนะคะ คนไหนที่ตามหารถ Altis กันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งค่าตัวนะคะบอกเลยว่าสมเหตุสมผลนะคะ แล้วก็ได้รถเนี่ย ค่อนข้างสภาพไม่ช้ำนะคะ สภาพพร้อมใช้งาน ใครตามหานะคะ ออกรถฟรีดาวน์ไม่อยากใช้เงินออกรถนะคะ ชั่วโมงนี้ บอกเลย สาม วันรับรถขับกลับบ้านได้เลยนะคะชมนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะสีบรอนซ์เงินนะคะเป็นรถหน่วยงานนะคะคุณลูกค้ารถปลดประจำการจากหน่วยงานนะคะ สภาพสีสวยแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปชมรายละเอียดนะคะ ตัวรถกันเลยนะคะจุดแรกนะคะ ได้โคมไฟแท้โคมเดิมสวยๆกริบๆนะคะส่วนโฉมปี สองพันสิบแปด นี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ส่วนทะเบียน หกกไก่ยอยักษ์หกหกเจ็ดเจ็ด ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ ลูกค้า ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบเก๋ง นะคะ แล้วสภาพพร้อมใช้เนี่ยนะคะต้องที่นี่เลยนะคะสนใจก็โทรหาน้องจ๊ะจ๋าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เรื่องดอกเบี้ยพิเศษ จะซื้อสดนะคะ จะจัดไฟแนนซ์อยากดาวหรือไม่ดาวทำได้ทั้งหมดทุกเงื่อนไขเลยนะคะลูกค้าที่มีรายได้ หนึ่งหมื่น นะคะ หกพัน บาทเช่าซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำนะคะ เพราะว่าคันนี้ถ้าฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ แปดพัน บาทเท่านั้นเอง แล้วได้รถสภาพสวยๆแนวซีดานไปใช้งานนะคะดูจากตัวรถแล้วนะคะ เหลี่ยมคมๆนะคะ สันคมๆแบบนี้ไม่มีผิดรูปนะคะ เพราะว่ารถไม่เคยชนหนักมานะคะ สภาพเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมดูจากตัวรถนะคะ นี่เลยนะคะ สวยๆแนบนิดสนิทกัน แล้วก็ตัวฝากระโปรงเนี่ยค่อนข้างจะสวย แล้วก็สีเนี่ยไม่มีผิดเพี้ยนนะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะ รถของเราเกรด A ทุกคันคัดคุณภาพมาให้แล้ว โฉมนี้นะคะได้ในส่วนของแม็กอัลลอยสีทูโทนนะคะ แล้วก็ได้ดิสสี่ล้อนะคะ มี เอ บี เอส แล้วนะคะ ขนาดหน้ายาง สองศูนย์ห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบหก นะคะ แล้วก็ตัวยางดอกยางนั้นนะคะ ได้ถึงปี สองพั พันยี่สิบสาม แล้วนะคะ ลูกค้าใช้กันคุ้มๆเลยคันนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามานะคะ หาน้องจ๊ะจ๋าได้เลย คุณภาพตัวรถนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวไม่มีรอยแตกนะ ไม่มีรอยร้าว ขนาดของฟิล์มนะคะ คันนี้ติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้า โครงสร้างเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกัน warranty ซื้อไปเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำซื้อรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ แล้วก็มาดูภายในนะคะ โฉมนี้นะคะ เราจะไปกันไวๆเลยนะโฉมภายในนะคะ สภาพเนี่ยไม่ช้ำนะคะ ลูกค้าไม่ชำรุด ดูยังไงนะคะ ดูจากตัวแผงประตูนะคะ สีดำนะคะ โครงสร้างตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีครีมนะคะ หรือว่าเป็นสีทูโทนนะคะ สภาพปุ่มนะคะต่างๆนะคะ ตัวที่ติดมากับตัวรถเนี่ย ก็ไม่มีรอยตำหนินะคะ โครงสร้างรถเดิมนะคะ ตัวน็อตเดิม ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถอด รอยเม็ดอาร์คคมชัดทุกจุดนะคะ ในโฉมนี้ ในส่วนของตัวภายในนะคะ ตัวเบาะนี้นะคะ เป็นสีเบาะสีครีมนะคะ ซึ่งเป็นเบาะหนัง standard มาจากโรงงานนะคะ สภาพค่อนข้างจะสวยเลยนะคะ ลูกค้า จะจ๋าให้คุณลูกค้าดูความเดิมของรถนะคะ แล้วก็สภาพความช้ำเนี่ย จะช้ำน้อยช้ำมากนะคะ แต่คันนี้ถือว่าไม่ช้ำนะคะ สภาพปี สองพันสิบแปด นะคะ ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวนะคะ น่าสนใจนะคะ ออกง่ายด้วยนะคะ สำหรับรถที่เพชรยนต์นะคะ เพราะว่าเราเป็น dealer ใหญ่นะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบสามก้านนะคะ เป็นแบบสามก้านสี two-tone นะคะ สภาพพวงมาลัยก็ไม่ช้ำนะคะ ไม่มีรอยถลอกเนาะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ แล้วก็มาพร้อมปุ่ม Engine Start นะคะ แล้วก็ปุ่มนะคะ พับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ รถเดิม original โรงงานเลยนะคะ ไม่มีการปรับเปลี่ยนดัดแปลงมาแต่อย่างใดนะคะ สำหรับคันนี้ คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็อยู่ในสภาพเดิม แล้วก็ระบบแอร์เป็นแอร์แบบ manual นะคะ เกียร์ออโต้ สภาพคอนโซลเกียร์ก็ค่อนข้างใหม่นะคะ ไม่ช้ำไม่ชำรุดนะคะ สภาพแบบสดๆอยู่เลยนะคะ สำหรับตัวรถภายในนะคะ headroom สะอาดสะอ้าน แล้วก็ตรงที่บังแดดนะคะ จะมีกระจกส่องให้ด้วยนะคะ ถ้าเราสตาร์ทรถเนี่ยจะมีไฟอ่ะเนี่ยอ่ะเปิดไฟปิดไฟได้ด้วยนะ สำหรับโฉมนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาเก๋งอาจจะเป็นคันแรกนะคะ หรือคันที่สองนะคะ ก็ลองสอบถามรายละเอียดจ๊ะจ๋ามาได้นะคะ ดูจากนะคะ โครงสร้างตัวรถตัวน็อตต่างๆ สติกเกอร์มอกนะคะ ก็จะมีมาเลยเดิมๆจากโรงงานนะคะ ให้ดูชัดๆเลย นี่ตัวรถนะคะ น็อตทุกตัวจะไม่มีรอยแกะนะคะ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีรอยถอดเลยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็สภาพเดิมไม่ชำรุดเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้า สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ไม่ช้ำนะคะ สภาพไม่ช้ำนะคะ แล้วก็เป็นสีครีม standard นะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจนะคะ ทะเบียนสวยด้วยคันนี้นะคะออกง่ายนะคะ ออกง่ายจริงๆนะคะ คนเดียวก็ซื้อได้ไม่ต้องมีคนค้ำภายในก็มีที่เสียบสายสายชาร์จแบตให้ถึงสองจุดนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้นะคะเบาะข้างคนขับหนึ่งกระเป๋านะคะ headroom ก็ค่อนข้างสวยสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งาน รถพร้อมใช้งานแล้วนะคะ ลูกค้ายิ่งเป็นรถหน่วยงานนะคะ ตรวจประวัติซ่อมศูนย์นะคะได้เลยนะคะ สภาพเดิมเสียงปิดประตูไม่ตกนะคะ เดี๋ยวจ้าจ๋าจะพาไปชมในส่วนตัวของฝาท้ายนะคะ รถที่เพชรยนต์นะคะ ก่อนนำเข้านะคะ มีการตรวจสอบเนี่ยค่ะมากกว่า สองร้อยแปดสิบ รายการนะคะ ก่อนจะนำเข้านะคะ ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าก็สามารถนำไปใช้งานต่อได้เลย ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกลัวย้อมแมวขายนะ ตรงนี้อาจจะจ๋าเปิดฝาท้ายให้ดูแล้วนะคะ อันนี้จะจ๋าเปิดจากด้านในนะคะ แต่ว่าถ้าจะเปิดจากด้านหลังก็สามารถนะคะ กดปุ่มตรงนี้ด้านหลังได้เลยนะคะโฉมนี้ยังไม่มีกล้องถอยนะ ในส่วนของตัวนะคะเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ก็สวยๆเดิมๆนะคะ ค่อนข้างกว้างนะคะ เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะรถเนี่ยมาดูตัวจริงได้นะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ ตัวใต้นะคะ แผ่นรองพื้นก็ก็จะมีล้ออะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงครบนะ ดูง่ายๆนะคะ รถที่ไม่เคยชนมานะคะ ตัวรอยซีลทางมะพร้าวนะคะ จากโรงโรงงานหรือว่ารอยเชื่อมนะคะ นี่ต้องมีจากโรงงานเท่านั้นนะคะ ถ้าขนาดไม่มีแสดงว่าไม่ใช่แล้วนะคะ อ่านี่จากตัวน็อตนะคะ สีเดิมๆนะคะ ฝาท้ายเดิมนะคะ นี่ สภาพค่อนข้างสวยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้รถเกรด A เอาไปไว้ใช้งานยาวๆนะคะ Corolla Altis เนี่ยอาจจะตอบโจทย์ใครหลายๆท่าน เพราะว่าเป็นรถที่รักษาง่ายนะคะ ค่า maintenance ถูก บำรุงรักษาทำความสะอาดง่ายนะคะ ค่า maintenance ไม่แพง อะไหล่หาง่ายนะคะ นี่ไฟท้ายเดิมสีสวยนะคะ รายละเอียดค่อนข้างชัดเจนนะคะ Corolla Altis โลโก้ สัญลักษณ์ หนึ่งจุดหก ตัว G สีเดิมนะคะ สีบรอนซ์เงิน สีเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้า แต่ถามว่ามีเก็บรายละเอียดมาไหม มีบางจุดนะคะ แต่ลูกค้าดูรอบคันได้เลยนะคะ ความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้นะคะ รถคันนี้นะคะ แม็กทั้งสี่ล้อเนี่ยจะเป็นสภาพเดียวกันหมดเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ก็จะได้ดิสสี่ล้อนะคะ เอ บี เอส มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยๆนะคะ คุณภาพดีๆ ราคาถูกๆนะคะ คันนี้นี่ภายในฝั่งด้านข้างคนขับนะคะ ก็ชัดเจน รายละเอียดชัดเจนทั้งหมดนะคะ นี่คือสภาพรถไม่ช้ำนะคะ ลูกค้า เรามีหลายคันให้เลือกนะ เรามีหลายคันให้เลือก แล้วก็สภาพแต่ละคันจะต่างกันที่เลขไมล์ราคา แล้วก็ปีเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าคนไหนที่มองหารถอัลติสอยู่นะคะ อาจจะหาคันที่ตอบโจทย์ตัวเอง บอกว่าอยากได้ปีไหนนะคะ ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ โทรมาถามจ้าจ๋านะนะคะ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์หรือสอบถามสเปคเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตรงนี้จ้าจ๋ามีคำตอบให้ลูกค้าทุกคำถามแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ไมล์วิ่งแสนแปดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย มาดูตัวสภาพเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์เนี่ยเดิมแท้แน่นอนนะคะ ไม่มีการยกเครื่องใหม่ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องนะคะ เพราะว่ารถสภาพเดิมโครงสร้างเดิมจริงๆ ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ คานด้านหน้านะคะน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะ นี่เลยชัดๆนะคะ รอยเม็ดอาร์คคมๆ ไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยโป๊สี คันยึดหม้อน้ำอยู่จุดเดิมนะคะคำเตือนมอกอยู่ครบทุกจุดนะคะ เอาไปใช้งานยาวๆอีกสิบปีก็ไม่ตก เทรนนะคะ ราคาไม่ตกแน่นอนสำหรับโคโรล่าอัลติสนะคะ เป็นรถแบรนด์หลักด้วยนะคะ ตัวน็อตนะคะ คมๆ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ ดูชัดๆเลยนะคะ ตรงนี้จ๊ะจ๋าให้ลูกค้าดูนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ ห้องเครื่องเดิมไม่มีรอยซึม ไม่มีรอยหยดจากน้ำมันเครื่อง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G สภาพแบตเตอรี่คันนี้ ได้วันที่ ยี่สิบ เดือน สิบ หกหก นะคะ ก็คือเพิ่งเปลี่ยนนะคะ คันนี้เพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้สดๆร้อนๆเลย เอาไปใช้งานต่อสักปี สอง ปีค่อยเปลี่ยนได้เลยนะ ขึ้นอยู่กับอัตราการขับขี่ของลูกค้านะคะ นี่เลยนะคะ คือค่อนข้างจะใหม่นะคะ เครื่องยนต์สวยมากคันนี้ นะคะ แต่ไมล์วิ่งแสนแปดนะคะ แต่เรื่องของไมล์เนี่ยไม่มีผลกับการขับขี่แน่นอน เพราะว่าจากสภาพบอดี้รถภายนอกภายในแล้วเนี่ยนะคะ คันนี้ถือว่าน่าสนใจ เพราะว่าสภาพไม่ช้ำเลย บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งหมดได้ทะเบียนสวยด้วยนะคะ หกกยหกหกเจ็ด นะคะ ทะเบียนสามตัวนะคะ และตัวเรียงด้วยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ฉนวนกันความร้อนนะคะ อยู่ในสภาพสวยและสมบูรณ์แบบน่าใช้งานนะคะ ใครที่ติดตามน้องจ๊ะจ๋าอยู่นะ อยากได้รถเกรด A นะคะจ๊ะจ๋ามีเป็นโกดังให้เลยไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ได้มีแค่คันเดียวให้เลือก เรามีเก๋งนะคะ ทั้ง อีโคคาร์ ซิตี้คาร์นะคะ หรือว่าเป็นรถเก๋งขนาดใหญ่นะคะ ก็มีให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันนะคะจ๊ะจ๋าอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ รอ standby ลูกค้าอยู่นะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้จ๊ะจ๋าด้วยนะคะ จะมีการรีวิวนะคะอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ ให้ลูกค้าดูทุกวันนะคะสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ